สวัสดีค่ะ มื้อนี้เข้าครัวคือเก่าเนาะค่ะเนาะพาพี่น้องมาเฮ็ดหมกปลาดุกค่ะ ก็สิมีเครื่องเนาะค่ะตำเครื่องแล้วก็สิมี ตะไคร้หอมพริกเนาะค่ะ แล้วก็ข้าวเบือ ผักก็สิมีใส่ผักซีนะคะผักซีไทยเฮานี่แหละค่ะผักซีจีนเนาะผักซีจีนผักหอมป้อมเนาะค่ะ เอ่อ แล้วก็ต้นหอมค่ะ เครื่องก็สิมีนี่แหละค่ะ มีปลาร้าเกลือผงชูรสนะคะมาเฮ็ดนำกันค่ะ ก่อนอื่นข่อยสิเอาปลาเนาะค่ะสิเอาปลากับเครื่องลงไปยั่วไปยั่วในโคกจังสิมาเทใส่หม้อเนาะค่ะ ใส่ถุงมือน้ำจักหน่อย โคกกันน้อยน้อยๆนึงดอกค่ะใส่เครื่อง <laughs> กินได้เลยอันบ่ค่ะ แล้วก็สิใส่ข้าวเบือน้ำเนาะค่ะมันเป็นสีเอเล่ปรุงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ข่อยสิมักข้นๆกินกับข้าวเหนียวตุ้ยเอาเนาะค่ะคุยเอา แล้วก็สิใส่ ผงชูรส ผงชูรสผงชูรสผงชูรส โอ้โอ้ย บักจวกหลายเติบ แล้วก็สิใส่เกลือเนาะค่ะ เกลือ เกลือนิดหน่อย ปลาร้าค่ะ ปลาร้าปลาร้าใส่จัก ตวงจักหน่อยนะคะมันสิบ่ฮู้ปริมาณ หนึ่งทัพพี สองทัพพีส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ นี่ก็สิ ยั่วนะคะ <laughs> ยั่วเรากินได้เลยนะคะบ่แม่นค่ะ ต้องเอาไปหมกซะก่อนนะคะ ถ้าเฮาตำมันสิเข้าพริกเข้าเกลือก็กันยายว่า ยายอยู่เฮียนเนาะค่ะอีแม่เลาว่า เราพาเฮ็ดจั่งซี้ก็เลยเอ้าเฮ็ดนำเลาก็เข้าพริกเข้าเกลือดีอีหลีเด้อค่ะ เอาผักใส่ลงไปพร้อมกัน ก็สิเข้าพริกเข้าเกลือเข้ากับผักกับ ปลาเนาะค่ะ คันผักเราใส่บ่เบิดเราสิใส่ทีหลังนำก็ได้เนาะค่ะ ครกมันน้อย ก็สิตัดต่อเอาเนาะค่ะเพราะว่ามันอาจสิโดนเนาะค่ะ ซิมมันจักหน่อยค่ะ อืม แซ่บแล้วค่ะ แต่บ้านตอนมันบ่ทันได้สุกเราก็อย่าฟ้าวใส่ให้มันเค็มเนาะค่ะ ใส่คิดซะว่าจางไว้ก่อน แล้วก็สิใส่ เอาปลาที่เราเฮ็ดแล้วๆใส่กระทะเลยเนาะค่ะ ใส่กระทะลงไปเลย จังมาอันโคเล่โคเล่ในนี่เอาเนาะค่ะเพราะว่ามันอัน โคกมันน้อย มึงไปสิเอาผักใส่นี่ก่อนค่ะเสียดาย เสียดายน้ำ เสียดายน้ำนัวนะคะเนาะ เสียดายน้ำนัวในครกเนาะค่ะ ใส่ผักอีก หลายๆ มาทรงเลยนะคะ วันนี้ก็ สิมาส่งใส่กันเนาะค่ะ ขันขันจักหน่อย ค้นๆใส่กันจักหน่อย แต่ว่า ก็ระวังกั้งสิปักมืออยู่ค่ะ สิได้หลายหมกเติบอยู่ค่ะมื้อนี้สิหมกใส่อัน กระดาษฟอยล์เนาะค่ะเนาะบ่มีใบตอง ดัดแปลงเอาค่ะ ป้าดพี่น้องค่ะโซแมนข่อยกล้ากินนั่นปลาดุกดิบนี่ข่อยคือสิดังคักนะพี่น้องค่ะ <laughs> คือสิได้ยอดวิวหลายนี่เนาะค่ะ แต่อย่ากันนั้นเลย <laughs> ส่งโซเลส ค้นใส่กันเนาะค่ะ ซิมอีกรอบ ว่ามันไข่เติบแล้วเนาะค่ะ เค็มก็พอดีแล้ว แต่ว่าข่อยสิใส่ ใส่ข้าวเบื่อให้มันหมดเพราะว่า ให้มันเป็นน้ำสีเอเล่นะคะ ใส่ปลาร้าอีกจักหน่อย โอ้ บ่หลายบทบ่เนาะบาดนี้เนาะ อืมตาแซ่บแล้วเด้ค่ะ มาหมกกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะกระดาษฟอยล์ข่อยสิใส่สองสั้นนะคะ ใส่เป็นสองแผ่น ทรงบ่ค่อยมีน้ำปานใดเนาะค่ะ สิได้อยู่ดอกประมาณจักสามหมก สิบ่เฮ็ดหมกใหญ่ปานใดเนาะค่ะ อืม อืมห่อทรงใดเนาะบาดนี้ ทรงใดคะ ทรงใด เพราะมันได้เปิดเบิ่งง่ายๆเนาะค่ะเนาะ นี่ ได้แล้วมาหนึ่งหมก แต่จะมาเบิ่งกันตอนแล้วนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ข่อยหมกใส่เตาอบเนาะค่ะเนาะ ใส่โปรแกรมหนึ่งเนาะค่ะ ความร้อนอยู่ที่เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสนะคะเนาะ ใส่โปรแกรมหนึ่ง ก็คือเฮาอันหนึ่งจากเตาหนึ่งจากหม้อหนึ่งละค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันตอนกินค่ะ นี่ค่ะหน้าตาตอนแล้วๆนะคะเนาะ ก็ได้ข้าวเหนียวค่ะ นี่ กินกับข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าหมกปลานี่จังไดก็ต้องกินกับข้าวเหนียวค่ะ แซ่บพร้อมเด้ค่ะนี่ ฮ้อน <laughs> ข่อยกินทั้งกระดาษฟอยล์เลยค่ะ อืม แซ่บค่ะ อัน พี่น้องคะหมกทั้งกระดาษฟอยล์จังซี่ก็ได้เด้อค่ะ ใส่เตาอบเฮา หรือสิใส่อัน ใส่หวดหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราอยู่ต่างประเทศถ้าบ่มีใบตองเราก็ใส่กระดาษฟอยล์หมกใส่คือกัน อบก็ได้ค่ะ เมียวตุ้ยตุ้ยคุยกินผักไหมค่ะ ผักมันหังบ่หลายเนาะค่ะซ้ำนี่ก็พอละ กินหมกปลาสิมันสิกินข้าวหลายเด้อค่ะ <laughs> มันแซ่บ เนื้อปลาดุกเปื่อยเปื่อยเปื่อยดีดีค่ะ เพราะว่าเราอยู่เมืองนอกจั่งซี้จักสิไปหาใบตองใส่ มันมีใบตองขายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามันหั้งโดนๆมีมาเทื่อนึง คันเราซื้อมาเก็บไว้จั่งซี้มันก็สิเสีย เพราะเราบ่ได้ใช้ทันทีเนาะค่ะ ถ้าสิใช้แบบปัจจุบันทันด่วนนี่ก็ใช้กระกระกระดาษฟอยล์เอาค่ะ ใส่อบใส่หมกใส่นึ่ง อืม ฝรั่งเพิ่นก็ใช้อั่นเห็นบ้านย่าเนาะค่ะ ใส่กระดาษฟอยล์เนี่ยค่ะหมกอันหมกอันมันมันฝรั่งไหมค่ะ มันเทศบ้านเฮาน่ะ หัวมันน่ะเพิ่นก็เอามาห่อห่อแล้วเพิ่นก็หมก ผงคุยยุยดีดีเด้อค่ะผงคุยยุย อัน พวกคือเฮาอันเอาไปหมกอันขี้เถ้านี่ไหมค่ะเฮาก็ห่อเอากระดาษฟอยล์ห่อเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปหมกปลา ถ้าพี่น้องเฮ็ดหมกปลาหมกปลาดุกพอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจังพ้อกันคลิปหน้าขอให้พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ